นิยายหนี้รัก ตอนที่ 8 วันต่อมาจะเที่ยงแล้ว ดารินเธอก็ยังไม่ออกมาจากห้องของเธอ กิฟเดินเข้ามาเคาะประตูห้อง คุณสามคะ กิฟเอ่ย เปิดประตูให้ดิฉันได้ไหมคะ ไม่ ฉันไม่เปิด มีอะไรก็พูดมาเถอะ คุณทีบอกให้คุณสามลงไปทานข้าวตอนนี้กับพวกคุณคุณเขาที่บ้านใหญ่ค่ะ กิฟเอ่ย ไม่ ฉันไม่ไป แต่คุณทีบอกว่าถ้าคุณไม่ไป เขาจะเข้ามาพังประตูห้องพาคุณไปเองนะคะ สักพัก ดารินเธอก็เปิดประตูห้องออกมาด้วยสีหน้าไม่พอใจ เขาเป็นคนชอบบังคับคนสินะ ดารินเอ่ยและเธอรู้สึกไม่พอใจ จากนั้นดารินเธอก็เดินลงไปที่บ้านใหญ่ ธีรกร โสมและวิกำลังนั่งรอเธออยู่ที่โต๊ะอาหาร มาแล้วเหรอคะ พวกเรากำลังรออยู่พอดีเลย วิเอ่ย แล้วเธอก็มานั่งข้างๆวิภัสสร ธีรกรมองเธอด้วยความเป็นห่วง โต๊ะที่พวกเขานั่งด้านซ้ายจะเป็นทางฝั่งของโสมวิและดารินนั่ง ส่วนด้านขวาเป็นฝั่งของธีรกรนั่ง หวาย ตักข้าวเลยจ้ะ โสมเอ่ยพลางหันไปคุยกับหวายเด็กรับใช้ที่บ้านใหญ่ ค่ะ หวายเอ่ย แล้วเธอก็ลงมือตักข้าวให้กับทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร หลังจากที่หวายตักข้าวให้กับทุกๆคนเสร็จแล้ว ธีรกรก็เริ่มตักอาหารใส่จานให้กับโสม ขอบคุณค่ะ โสมเอ่ย ต่อมาเขาก็ตักอาหารให้กับวิภัสสร ขอบคุณมากค่ะ วิเอ่ย แล้วต่อมาเขาก็ตักอาหารให้ดาริน เธอไม่พูดขอบคุณและเธอก็ไม่กิน โสมและวิ พวกเธอมองดูดารินที่นั่งนิ่งๆไม่ทานอะไรเลย ทานหน่อยนะคะคุณสาม ได้ยินมาว่าคุณไม่ได้ทานอะไรเลยมาตั้ง2 วันแล้ว วิเอ่ยและเธอก็ตักอาหารใส่จานให้ดาริน ทานสักหน่อยนะคะ แล้วดารินเธอก็ทานอาหารที่วิตักให้ จากนั้นทุกคนก็เริ่มลงมือทานอาหารกัน หลังจากที่ทานข้าวเสร็จ โสม วิ และดาริน ทั้งสามคนก็เดินกลับบ้านด้วยกัน และขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น โสม เธอก็เอ่ยออกมา คุณสามไปนั่งดื่มชากับพวกเราก่อนไหมคะ คือดิฉัน ดาริน เธอไม่อยากไป เธออยากกลับบ้าน ไปเถอะนะคะ พวกเรามีอะไรอยากจะคุยกับคุณค่ะ วิเอ่ย ค่ะ ดารินเอ่ยตอบรับคำชวน จากนั้นพวกเธอทั้งสามคนก็ไปนั่งดื่มชากันอยู่ที่ระเบียงบ้านของโสมสุรางค์ เกิดอะไรขึ้นคะคุณสาม วันนั้นคุณกับคุณทีทะเลาะกันหนักมากเหรอคะ โสมเอ่ย เมื่อวานนี้คุณทีเขาเมาหนักมาก ถ้าเขาไม่มีเรื่องไม่สบายใจอะไร เขาจะไม่ดื่มหนักขนาดนี้ วิเอ่ย เกิดอะไรขึ้นคะคุณสาม บอกพวกเราได้ไหมคะ โสมเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ดารินนิ่งไปสักพัก จากนั้นเธอก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้วิและโสมฟัง หลังจากที่ดารินเล่าเรื่องให้ทั้งสองคนฟังจบแล้ว เธอก็เอ่ยขึ้นมา พวกคุณพอจะช่วยดิฉันได้ไหมคะ ดารินเอ่ยอ้อนวอน ดิฉันมีคนที่รักอยู่แล้ว ดิฉันอยากออกไปจากที่นี่ ได้โปรดเถอะค่ะ โสมกับวิทั้งสองคนถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ และก็พูดอะไรไม่ออก ดิฉันก็อยากช่วยคุณนะคะ แต่เรื่องนี้มันใหญ่มาก ดิฉันเกรงว่าจะช่วยคุณไม่ได้ โสมเอ่ย ตัดใจจากผู้ชายคนนั้นเถอะค่ะ แล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณที วิเอ่ย พวกคุณจะให้ดิฉันเริ่มต้นกับผู้ชายหลายใจ ที่มีภรรยาที่แสนดีอยู่แล้วตั้งสองคน แล้วมีฉันมาเพิ่มอีก และก็ไม่รู้ว่าคนอย่างเขาจะเพิ่มเข้ามาอีกสักกี่คน งั้นเหรอคะ ดิฉันคงทำไม่ได้หรอกค่ะ ดารินเอ่ยเสียงแข็ง ทำไมความรักของพวกคุณทั้งสองคนต้องยอมเขาขนาดนี้ เรื่องของพวกเรามันซับซ้อนมากค่ะ ถ้ามีโอกาสพวกเราจะเล่าให้คุณฟัง โสมเอ่ย2 วันนี้ดูคุณทีเขาไม่สบายใจเลยนะคะ ก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น วิเอ่ย ดิฉันอยากให้คุณรู้ไว้ว่าคุณทีไม่เคยเป็นแบบนี้เลย กับพวกเราเขาก็ไม่เคยเป็น โสมเอ่ย ดาริน เธอถอนหายใจและไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับพวกเธอสองคนต่อแล้ว ค่ำของวันนี้ กล่าวถึงดารินหลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จและกำลังจะเข้านอน เธอก็เดินไปที่ประตูเพื่อจะลงกลอนประตูห้องนอนของเธอเหมือนทุกวัน แต่ปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีกลอนประตูแล้ว ดารินเธอตกใจมาก ดารินเอ่ยเรียกกิฟ กิฟ เธออยู่ไหน มาหาฉันที กิฟ จากนั้นกิฟก็รีบวิ่งขึ้นมาหาเธอทันที มีอะไรเหรอคะ คุณสาม กิฟเอ่ย กลอนประตูห้องฉันมันหายไปไหน ดารินเอ่ย และเธอเริ่มกลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา วันนี้ตอนที่คุณไปทานข้าวที่บ้านใหญ่ คุณทีสั่งให้ลูกน้องของเขามาเอาออกไปแล้วค่ะ กิฟเอ่ย แล้วเขาทำแบบนี้ทำไม อาจเป็นเพราะเมื่อวานนี้ที่เขาเข้าห้องคุณไม่ได้ เพราะติดกลอนประตูมั้งคะ คุณทีเขาก็เลยเอามันออกไป แล้วฉันจะทำยังไงดีกิฟ ดารินเอ่ยพลางเริ่มหวาดระแวง ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ กิฟหาทางช่วยฉันด้วย ตอนนี้เธอกลัวมาก สักพักกิฟก็ตัดสินใจเอ่ยออกมา ให้ดิฉันนอนที่นี่แทนคุณไหมคะ แล้วคุณก็ลงไปนอนที่ห้องของดิฉัน กิฟเอ่ย แล้วเธอจะไม่เป็นอะไรหรอ ดิฉันจะขอช่วยคุณให้คุณออกไปจากที่นี่ให้ได้ ที่จริงดิฉันแอบรักคุณทีมาตั้งนานมากแล้วค่ะ ถ้าดิฉันได้เป็นเมียของคุณที ดิฉันคิดว่าคงจะช่วยคุณออกไปจากที่นี่ได้ กิฟเอ่ย เธอจะช่วยฉันจริงๆนะ ค่ะ แต่คุณต้องช่วยดิฉันให้เป็นเมียของคุณทีให้ได้ก่อนนะคะ เธอสัญญาแล้วใช่ไหม ดารินเอ่ย ค่ะ ดิฉันสัญญา กิฟเอ่ยอย่างมุ่งมั่น จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มวางแผนกันที่จะหาทางให้กิฟได้ตกเป็นเมียของธีรกรให้ได้ กล่าวถึงธีรกรกับโสมสุรางค์ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่บนห้องนอน วันนี้ดิฉันกับคุณรองได้มีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับคุณสามด้วยล่ะค่ะ โสมเอ่ย เหรอ แล้วเป็นยังไงบ้าง ทีเอ่ยถาม ดิฉันพอจะเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ ดิฉันอยากให้คุณค่อยเป็นค่อยไปกับเธอจนกว่าเธอจะพร้อม โสมเอ่ยแนะนำธีรกร จนกว่าเธอจะพร้อมเหรอ <laughs> เธอไม่มีวันพร้อมหรอก ทีเอ่ย ธีรกรคิดในใจว่าดารินเธอจะพร้อมได้ยังไง ในเมื่อเธอไม่ได้รักเขา คุณสามเธอเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นรวมทั้งเรื่องผู้ชายคนนั้นด้วย ธีรกรเริ่มรู้สึกโมโหขึ้นมาเมื่อได้ยินคำนี้ เพราะฉะนั้นดิฉันอยากให้คุณค่อยเป็นค่อยไปกับเธอค่ะ โสมเอ่ย ธีรกรหลังจากที่เขาได้ยินคำนี้ เขาก็นิ่งเงียบไม่เอ่ยพูดอะไร หลังจากที่คุยกันเสร็จ ทั้งสองคนก็เข้านอน วันต่อมา วิภัสสรก็เข้าไปหาดารินที่บ้าน คุณสามคะ วิเอ่ยเรียก คะ คุณรอง คุณมีอะไรเหรอคะ ดารินเอ่ย วันนี้เราไปเดินเที่ยวชมไร่องุ่นกันไหมคะ วิเอ่ยชวนดาริน ดิฉันออกไปได้เหรอคะ ค่ะ ดิฉันไปขอคุณทีมาแล้ว ไปเดินเล่นด้วยกันไหมคะ วิเอ่ย ค่ะ ดารินเอ่ยและเธอก็ดีใจมากที่จะได้ออกไปข้างนอก กล่าวถึงวิ ดาริน และกิฟ ตอนนี้ทั้งสามคนกำลังเดินเล่นเที่ยวชมสวนองุ่นกันอย่างเพลิดเพลิน ในนั้นมีลูกองุ่นที่สวยงามหลายลูกหลายสายพันธุ์ที่พร้อมให้เก็บเกี่ยวเต็มไปหมด ดารินเธอสังเกตเห็นว่ามีคนเฝ้ามองดูพวกเธออยู่ทุกจุดทุกครั้งที่เดินไปแต่ละที่ ในขณะที่ดารินเธอกำลังเดินชมลูกองุ่นไปเรื่อยๆอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงชัตเตอร์ดังขึ้น เธอหันไปมองตามเสียงที่ได้ยิน ก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่แอบถ่ายรูปเธอ เมื่อกี้คุณถ่ายรูปฉันเหรอ ดารินเอ่ยพลางสงสัย ผู้ชายคนนั้นเขายิ้มออกมาและเอ่ยขึ้น ขอโทษครับ แล้วเธอก็เดินชมลูกองุ่นต่อ ผู้ชายคนนั้นก็เดินตามเธอมา มาเที่ยวเหรอครับ ชายคนนั้นเอ่ยขึ้น เปล่าค่ะ ฉันอยู่แถวนี้ เหรอครับ ผมก็อยู่แถวนี้เหมือนกัน ผมมีสวนผลไม้อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ค่ะ เธอยิ้ม ว่าแต่ทำไมผมเพิ่งเคยเห็นคุณ ฉันเพิ่งมาอยู่ที่นี่ค่ะ อยู่แต่ข้างใน ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกสักเท่าไหร่ เหรอครับ แล้ววิภัสสรกับกิฟก็เดินเข้ามา อ้าว สวัสดีค่ะ คุณโรม วิเอ่ยทักผู้ชายคนนั้น สวัสดีครับ คุณรอง เขาเอ่ย มาเดินเที่ยวชมสวนองุ่นเหรอคะ ครับ โรมเอ่ยและยิ้ม คุณสามคะ นี่คือคุณโรม เขามีสวนผลไม้อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ วิแนะนำโรมให้ดารินรู้จัก สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ โรมเอ่ยและยิ้ม คุณโรมคะ นี่คือคุณดาริน หรือจะเรียกว่าคุณสามก็ได้ค่ะ วิเอ่ย สวัสดีค่ะ ดารินเอ่ยและยิ้ม เชิญคุณโรมเดินเที่ยวชมสวนองุ่นตามสบายเลยนะคะ พวกดิฉันต้องขอตัวกลับก่อนแล้ว วิเอ่ย ครับ เขายิ้ม แล้วพวกเธอทั้งสามคนก็เดินไป โรมเขาดูรูปที่เขาแอบถ่ายดารินไปเมื่อกี้ขึ้นมาดู ตอนนี้เขารู้สึกชอบดารินเข้าแล้ว จากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาคนเดียว กล่าวถึงตอนค่ำของวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ธีรกรมาหาวิภัสสรที่บ้านของเธอ ทั้งสองคนคุยกันอยู่บนห้อง คุณพาคุณดารินออกไปเดินเล่นที่สวนองุ่น แล้วเธอเป็นยังไงบ้าง ทีเอ่ยถามวิภัสสร ดูเธอดีขึ้นมามากแล้วค่ะ วิเอ่ย ก็ดี ทีเอ่ยพลางรู้สึกดี คราวหน้าให้คุณสามกับดิฉันออกไปเที่ยวที่ตัวจังหวัดด้วยกันสักครั้งนะคะ วิเอ่ยขอ ถ้าจะไปก็ต้องบอกผมก่อน ค่ะ จากนั้นธีรกรกับวิภัสสรก็เข้านอน